อันนี้คนนี้ก็มาด้วยนะ เอาโอ้โหปลามีโม่นะคะมันน่ารักจริงๆนะครับ
หล่อจังเลยครับ กี้วันนี้พี่พุฒิหล่อปะ หล่อไหมคะ
โอเคซักรีดให้เรียบร้อย ว้าว นี่เป็นไงนี่ ทำเป็นด้วยนะอธิษฐานทำยังไง เอาธงค่ะหักไปเลยพี่พุทธว้าวแบบ
โอ้โห กระทงมาแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้ยโอ้ยอ่ะน้องพีเมื่อกี้เลยไป
ครูร้องเก่งมากค่ะ
โอ้ใช่
อหนึ่งยังไม่ครบเลยอสองขึ้นไปเลย
โอ้โห เร็ว ว้า
เดี๋ยวจะให้ครูมีนาดูแลแล้วนะ
ว พุทธครับ ทำหัวใจให้หน่อย โอ้โห หัวใจหล่อจังเลยนะครับ โอ้รูปหัวใจนะพี่พุทธนะโอ้ยวันนี้เป็น คนถือกระทงนะครับห้องอนุบาลสองทับสองนะครับพี่พุทธก็จะถือกระทงกับนิสานะครับ เอ่อถือกระทงขึ้นเวทีแล้วก็ลอยนะครับ เป็นตัวแทนของชั้น ห้องสองทับสองนะครับ แต่ละห้องก็จะมีตัวแทนนะครับในการถือกระทงนะแต่วันนี้ส่วนห้องพี่พุทธสองทับสองก็จะเป็นตัวแทนกับน้องนิสานะครับ วันนี้เป็นวันลอยกระทงนะครับ วันเพ็ญเดือนสิบสองด้วยมีร้องเพลงด้วยนะแต่งตัว โรงเรียนชลประทานวิทยาก็จะมีจัดกิจกรรมทุกปีนะครับ เอ่อพี่พุทธวันนี้ก็มา เป็นปีที่สามแล้วเนาะเตรียมอนุบาลแล้วก็อหนึ่งแล้วก็อสองนะครับ เอ่อ ลอยกระทงปีนี้เพื่อก็ได้เป็นตัวแทนห้องนะครับในการถือกระทงมาลอยนะครับโอ้โหชุดไทยประยุกต์นะครับ สมัยกรุงรัตนโกสินทร์นะ
อ่ะมาแล้ว
วันนี้มาในงาน ลอยกระทงเอ้าอันนี้คนนี้ก็มาด้วยนะ เอ้าโอ้โหปลามีโม่นะคะมันน่ารักจริงๆนะคะปีโม่โอ้ยถ่ายปลามีโม่กับน้องพิมพ์เลยนะ โอ้ยสวยจังเลยค่ะเนี่ยถ่ายน้องพิมพ์ก่อนนะคะ อ่าปลามีโม่นะคะ โอ้โห ทำผมสวยพอ พอดูหัวสิคะโอ้โห ใครทำผมให้คะยายนกใช่ไหมคะ
ข้างๆนี้เออ
โอ้โหมันน่ารักอย่างนี้คะเนี่ย โอ้โหมีหานอนด้วยอ่ะ วันนี้มีโม่สวยจังเลยนะคะ เออวันนี้น้องพิบถือมีโม่ไปเลยนะถ่ายไม่มิ้งถ่ายรูปให้นะคะ โอ้โห สวยจังเลยเออ อย่างเงี้ยได้เลยเห็นแล้ว
ชุดไทยกระเป๋า
ครับชุดไทยกระเป๋านะหล่อจังเลยครับโอเค อ่าโอ้โห ใส่ชุดเรียบร้อยแล้วนะครับ มันเท่จังเลย
ทำผมแป๊บนึง
แต่งตัวทำผมเสร็จแล้วนะคะมันเท่จังเลยนะ หล่อจังเลย โอ้ยมีหานอนด้วย <laughs> มีง่วงนอนด้วยนะ โอ้โหมีง่วงนอนด้วยโอ้โหคนนี้ก็มาวิ่งนี่ <laughs> ตอนนี้รอแต่งตัวโอ้โหทำรูปหัวใจให้หน่อย โอเคหน้ายักษ์เลยนะ โอ้ยน้องพิมพ์น่ารักจังเลยน่ารักเหมือนพี่พุฒิเลยครับพี่พุฒิก็หล่อนะพี่น่ารักนะครับ โอ้โห
มาหาแม่ก่อน โอเค กระทงพักก่อนก็ได้ค่ะ อ่ะแต่มาทางมานี่มาแล้วนะคะพี่พุฒิกับลิสามาแล้วค่ะ โอ้โหอันนี้ที่ลิสาใส่รองเท้าส้นสูงหน่อยนะคะพี่พุฒิ โอ้โห
เที่ยวลิซ่าสูงใช่
หล่อ หล่อจังเลย ใช่ สูงไปนิดนึงนะคะแต่ก็สวยค่ะ
อายุ
ยิ้มหน่อย โอ้โห โอเคเดี๋ยวไปเจอกันที่หน้าเวทีนะคะอ่ะไปเดินไปข้างหน้า
ไป มาด้วยกันลุกเดินออกมาค่ะลิซ่า
ไป ไปไปน้องพิมพ์ไปลูกไป
กระทงคุณมิง มาเดินมาค่ะจับมือ
อ่ะไปที่ฉากเลยลูกไปที่ฉากเลยนะคะ รอนี่กัน โอ้โหเอามองกล้องหน่อยค่ะ โอเค <laughs> ขอบคุณนะคะ โอเคค่ะ
ครับแล้วก็สำคัญอีกประการก็คือการรู้จัก รักษาขนบธรรมเนียมประเพณีที่เป็นความสำคัญอย่างยิ่งของพวกเรา ก็คือวันลอยกระทงนี่แหละ
อ่านับพร้อมกันดังหน่อยเร็ว
นับพร้อม นับพร้อมกันนะคะ
หนึ่ง
สอง สาม
ไปแล้วค่ะกระทงลอยแรกของกิจกรรมวันลอยกระทงค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆอีกรอบหนึ่งนะคะ
ว้า
ว้าว
ว
สวยงามมากๆเลยนะคะ แล้วถ้าเด็กๆขึ้นไปร้อยลอยแบบนี้ได้ไหมคะ
เด็กๆขึ้นไปไม่ได้ค่ะว่าเล่นสมเดียวนะคะ
ได้ได้นะคะคุณสุขา
ได้กระทงอย่างเดียว
ได้เฉพาะกระทงอย่างเดียวนะคะ
อีกหนึ่งท่านค่ะ อาจารย์อธิษฐานหน่อยนะคะเด็กๆค่ะเวลาลอยกระทงอย่าลืมอธิษฐานขอโทษขออภัยแม่น้ำคงคา
ใช่ค่ะก่อนที่จะลอยนะคะ
ขอพรนะคะ พร้อมแล้วลอยเลยค่ะวันที่สองของกิจกรรมวันลอยกระทงในแผนกปฐมวัยของเรานะคะ
เสียงปรบมือหน่อยค่ะ
นะคะสวย
สวยงามมาก
มากเลย
เลยลอยสวยเนาะในปีนี้นะคะ
อุ้ย
จะมีการแสดงจากตัวแทนนะคะคุณสุขาตัวแทนคณะผู้บริหารก็ไม่แพ้เด็กๆแล้วก็คุณครูกิจกรรมของเรานะคะคุณสุหล่อๆสวยๆกันทุกท่านเลยค่ะ คุณคุณแม่ถอดแมสด้วยนะคะคุณแม่ลงมาค่ะจะได้สวยๆนะคะ มองกล้องนะคะเดี๋ยวรอฟังสัญญาณนะมองกล้องไว้นะ อ่าพร้อมหรือยังคะ
ช่อดอกด้วยอีกหนึ่งดอก
อ่าถ้าพร้อมแล้วนะคะหนึ่งสองสามแชะ หนึ่งสองสามแป๊บสี่ หนึ่งสองสาม mini heart เลยค่ะ mini heart ยิ้มสวยๆด้วยนะคะยิ้มสวยๆด้วย
พี่เข้าไปถ่าย
พี่พุฒิอลิสา พี่พุฒิครับ มองกล้องสิลูก พี่พุฒิพี่พุฒิ
น่าจะครบพี่กุลครบไหมคะ ครบไหมคะเด็ก
พี่พุฒิครับ อ่ะยิ้มหน่อย งั้นแล้ว <laughs>
พี่พุฒิไม่เห็นดูพ่อเลย
เออดูกัน
โทรหาพ่อให้พ่อมาเนี่ย
<laughs> ดูการ์ตูนเนี่ยนะครับ
บอกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวคุณโทรหาแม่ให้
เย้โอเคครับ สวัสดีครับ ครับพ่ออยู่นี่ลูก <laughs> เดี๋ยวไปดู YouTube พี่พุฒินะ เดี๋ยวพ่อไปลง YouTube พี่พุฒินะครับ อ่าไป สวยจังเลยค่ะ โอ้ย อันนี้หล่อจังเลยนะลูกนี้ ชื่ออะไรครับ คุณโลครับ โอ้นี่ชื่ออะไรครับ ครับผมวันนี้ชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรครับอสาม ค่ะ แน่นอนโอ้โห หล่อจังเลยครับวันนี้นะ <laughs> อาลิสายิ้มหน่อย พี่พุฒินั่งตรงนั้นเลยลูก นั่งนั่งถือกระทงลูก พี่พุฒินั่งถือกระทงนะ อะไรนะ <laughs> เออ ให้พูดยืนรอนี่ก่อนลูก เดี๋ยวพี่อสามไปก่อน
ค่ะ
<laughs>
เก่งมากนะคะ ค่ะ เด็กๆอยากชมการแสดง ต่อไหมจ๊ะ อยากเหรอคะอ้าวเด็กๆคะหันหน้าเข้าหากันเลยเรานะคะซึ่งจะเดินนานมากๆนะคะ นานมากๆด้วยค่ะพี่โอสามพี่โอสองแล้วก็น้องอหนึ่งกับน้องนะคะ พร้อมหรือยังคะลูก เด็กๆหันหน้าไปแล้วเราจะมี แคทวอล์กสำหรับได้กระทงแล้วก็
ได้ให้เด็กๆนะคะได้สอบถามเด็กแล้วนะคะที่สะดวกนะคะมาร่วมกิจกรรม
สวยงามมากเลยค่ะ
ที่สามทับหนึ่งนะคะ
มีแต่ความทรงจำลูกความทรงจำ
เรียกสมควรนะลูกนะ
สวยหล่อกันทั้งนั้นเลยนะคะแต่ละห้องก็ยอม ซึ่งกันและกันตามลำดับใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ ไม่ได้ค่ะถ่ายรูปรูปนิดนึงส่วนรถไฟของเราก็จะเป็นการลอยกระทง
จับพี่พี่พุฒิฝั่งนู้นหน่อย
ว้าวว้าวลงมาแล้วค่ะอันนั้นเด็กเกียรติสตังค์เหรอคะลงมา เด็กเกียรติสตังค์เหรอคะดูด้วย
จับพี่พุฒิไปฝั่งนู้นหน่อย
เราจะมีเกียรติกระทงด้วยนะคะ ไม่เสียสินะคะเสียให้กับ ให้ไหลไป สวยงามมาก ลำดับต่อไปตัวแทนอนุบาลสองทับหนึ่งน้องพิมพ์และน้องข้าวค่ะ ที่ใหญ่มากเลยนะคะกระทงของเรานะคะ สวยงามว้าวโอ้ว้าวสวยงามมากนะคะกระทงของเราส่วนมากจะเป็นกระทงที่ ไม่เป็นที่เป็นของนะคะ
โทษ
ใช่ประตูด้วยด้วย ลำดับต่อไป ห้องสุดท้ายนะคะ
อาลิสา ยิ้มได้นะ เออเนี่ย
ค่ะและในลำดับต่อไปนะคะสไลเดอร์ค่ะจากน้องอนุบาลสองของเรานะคะ
แล้ว
นะคะอนุบาลสองทับหนึ่งนะคะน้องเวหาและน้องโป๊สการ์ดค่ะ
มาในชุดมาในชุดของวัยรุ่นทั้งคู่เลยนะคะ
ใส่ กันเลยนะคะ
น่ารักกันเลยนะคะแกงชุด ค่ะ
และตัวแทนอนุบาลสองทับสองของเรานะคะน้องพุกและน้องริสาค่ะ
ขอเสียงกรี๊ดดังๆเลยค่ะ
เอาพูดเดินเดินโลก
ใช้แล้วผมก็เต็มทั้งคู่เลยค่ะ ชุดนี้ไม่เช่านะคะไม่เช่า
ซื้อมาเองซื้อใส่มาเมื่อวานด้วยนะคะคุณสุ
ซื้อ ใหม่เลย ใช่ค่ะไปรับที่หน้าหน้าค่ะ
ไม่ได้ซักไม่ได้ไม่อะไรใส่มาแล้วซื้อมาแล้วใส่แล้ว
สั่งพ่อค้าเลย
โอเคค่ะ
บอกซักรีดให้เรียบร้อย
ว้า
นี่เป็นไงล่ะสั่งพ่อค้าเลย
โอเคค่ะ
บอกซักรีดให้เรียบร้อย
ว้า
นี่เป็นไงล่ะหมุนด้วย
อันนี้ก็เอฟ ซี จะเยอะหน่อยนะคะคู่นี้นะคะ
ใช่ค่ะ สามารถกดแชร์กดไลค์กดซับอะไรนะ
Subscribe ค่ะ
subscribe เลยนะน่ะอ่า
ไม่ใช่ตะไคร้นะคะ subscribe นะคะ
โอเค subscribe ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ให้น้องพุทธด้วย
หมุนด้วยนะคะ
สวยจะลอยแล้วนะคะ
อ๋ออยากจะลอยแล้วขึ้นไปลอยข้างบนเลยค่ะที่รัก
เพราะว่า ขึ้นไปลอยข้างบนลูกลำดับต่อไปค่ะคุณอ่ะ
ลำดับต่อไปนะคะเป็นตัวแทนจากน้องอนุบาลสองทับสามนะคะน้องลิสาและน้องภูภูมิค่ะ
สวยมากค่ะ
อันนี้ก็หล่อๆสวยๆมาเลยนะคะหล่อๆสวยๆมาเลย ยิ้มด้วยนะลูกยิ้มด้วยค่ะยิ้มด้วย
อ่าดูบนเวทีนะคะบนเวที
อ่ะหมุนตัวอีกรอบนึง
อย่าเพิ่งใจเย็นอธิษฐานก่อนลูกแม่ อธิษฐานนี่ทำเป็นด้วยนะอธิษฐานทำยังไงเอาธงขึ้นเหนือศีรษะ
ใช่
เอาผลักไปเลยลูกผลักไปเลยหนึ่งสองสามโอ๊ยยังยังเสียดายอยู่เอาใหม่เอาใหม่อ๋อมันไม่ลอยเอาใหม่ลูกอ่ะผลักไปเลยพี่พุทธว้าวครูแบมช่วย
ว้า ว ต่อไปนะคะเป็นตัวแทนจากน้องอนุบาลสองทับสี่นะคะน้องมิกกี้และน้องดารินค่ะ
เย้ขอเสียงปรบมือต้อนรับ
คือจะบอกว่าคุณเหมียวบอกว่าพี่น้องพี่น้องไม่ไหวไม่ไหวไอเราก็ลุ้นลูกกระทงจะลงสระไหมนะคะ
ใช่ ตอนนี้เรามีสระอโนดาตไว้นะคะสำหรับลอยกระทง
ใช่ ใหญ่กว่าทุกปีค่ะปีนี้ใหญ่กว่าทุกปีนะคะกิจกรรมวันลอยกระทงปีนี้นะคะมีสระที่ใหญ่กว่าทุกๆปีเลยนะคะ
จะมา
พี่พุธค่ะพี่พุธ
เต้นให้ดูอีกหนึ่งรอบในช่วงเวลานี้อย่าลืมนะคะพี่อนุบาลสองอนุบาลสามขึ้นห้องไปก่อน
น้องพุธครับ
ส่วนน้องอนุบาลหนึ่งเตรียมตัวเข้าฐานเล่นเกมอ่าเราจะมีการละเล่นเล่นเกมในกิจกรรมวันลอยกระทง
น้องพุธ
ด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะประสูก็จะมีทั้งหมดสี่ฐานนะคะซึ่งฐานแรกก็จะเป็นฐานปาโป่งนะคะปาโป่งหันษาฐานที่สองก็คือโยนห่วงท้าทายฐานที่สาม
ลิสา พี่พุธ ยิ้มหน่อยพี่พุธครับ พุธครับ
กระทงสร้างสรรค์และฐานสุดท้ายก็คือฐานที่สี่ตรงนี้นะคะเป็นฐานลอยกระทงนั่นเองนะ
น้องพุธ
ใช่ค่ะ
คะซึ่งเด็กๆทุกคนก็จะได้มีส่วนร่วมนะคะแล้วก็จะได้ลอยคล้ายแบบนี้กันทุกคนเลย
ระดับชั้นเลยนะคะ
พุธจับมือหน่อยจับ
เป็น
เลย
มือ
เพื่อนๆของเรา
นะคะ
จับมือลิสาหน่อย
นี่เอง ส่วนผู้บริหารนะคะเดี๋ยวเราก็จะได้ชมการละเล่นของเด็กในชุดแรก
อ่ะลงเลยลูกลงเลย
ค่ะในแต่ละฐานนะคะก่อนที่จะได้เดินทางกลับ
นะคะใช่ ค่ะ
วันนี้นะคะสำหรับกิจกรรมวันลอยกระทงการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะก็ได้ดำเนินกิจกรรมเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะคะทางคณะครูแผนก
ไหนน้องพุทธหล่อเร็วๆพุทธ ยิ้มหวาน
สาเดินเลยลูกสาเดิน
ปฐมวัยนะคะก็ต้อง
เอาเดินเดินลูกหล่อเดิน
ขอขอบพระคุณนะคะคณะผู้บริหารทุกท่านนะคะแล้วก็นักเรียนทุกคนนะคะที่ให้ความร่วมมือและก็เป็นส่วนหนึ่งในกิจกรรมในวันนี้ด้วยนะคะแล้วก็ทุกท่านก็สามารถติดตามภาพบรรยากาศกิจกรรมย้อนหลังได้ทาง Facebook แผนกปฐมวัยโรงเรียนชลประทานวิทยา ซี พี ดับเบิลยู Kids นะคะและ Facebook Facebook โรงเรียนชลประทานวิทยาได้นะคะแล้วก็ขอความร่วมมือนะคะสแกน คิว อาร์ Code ทำแบบประเมินให้ด้วยนะคะแล้วก็กลับมาพบกันใหม่ในกิจกรรมหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะหนึ่งแล้วก็หนึ่งทับสองนะคะนักเรียนก็ให้แยกย้ายไปดื่มน้ำดื่มนมแล้วก็เข้าห้องน้ำกันให้เรียบร้อยก่อนนะคะแล้วก็
เดี๋ยวไปถ่ายรูปกับครูฝนกัน เดินไปลูกเดินไปเร็ว
รอฟังสัญญาณเรียกจากคุณครูด้วยนะคะขอบพระคุณคณะผู้บริหารทุกท่านมากๆนะคะขอบคุณนะคะ
สวัสดีค่ะ teacher พี่โพ teacher อ่ะลูกมาเร็ว เห็นหลานสะใภ้ยังเห็นหลานสะใภ้ยัง อ่ะ เดี๋ยวไปรับน้องพิมพ์มาก่อนเดี๋ยวไปรับน้องพิมพ์รอรอคู่ขนแถวนี้เดี๋ยวคู่ขนมาถ่ายรูป
ยิ้มพี่พามอ่ะลำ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  พี่พุทธลำสิ พี่พุทธลำลูก อ่ะลำเลยลำมานั่งนั่งนั่ง อ่ะ อ่ะลำเลยลำเลย
ลำดีคะแล้ว
ยิ้มด้วยพี่พุทธยิ้ม
เออวันนี้พี่พุฒิก็มานั่งเล่นกับมิวกี้นะคะ เออน่ารักจัง หล่อจังเลยครับ หล่อปะยิ้มหวานหน่อยโอ้โหยิ้มหวาน ยิ้มหวานหน่อยนะ มิวกี้พี่พุฒิหล่อป่ะวันนี้ กี้วันนี้พี่พุฒิหล่อป่ะ หล่อไหมคะ โอ้โห นั่งยิ้มหวาน หล่อ เอเดี๋ยวพี่พุฒิถ่ายรูปกับคุณครูนะเดี๋ยวแม่มารับนะครับ โอเคไหมกลับที่ห้องนะคะอนุบาลสองทับสอง พุฒิครับ
ให้โดน
พี่พุฒิครับไปเลยลูก ไป ไปเลย มาเลยโอ้โหลอยกระทงแล้วนะ โอ้โห กระทงมาแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้ยโอ้ย <laughs> โอ้ยกระทงปลาน่ารักจังเลยนะ อ่าน้องบีเมื่อกี้เลยไป
ครูร้องเก่งมากค่ะ
โอ้โห ไปพูดมา
ถึงไหนแล้วจ๊ะ
กระทงใจ
อหนึ่งยังไม่ครบเลยอสองขึ้นไปเลย
โอ้โห เร็ว ว้าว
เดี๋ยวจะให้ครูมีนาดูแลแล้วนะ
ทำหัวใจหน่อย
เร็ว อ้าวน้องเตรียมไปดูไปฐานไหนปาโป่งปาโป่ง
เออไปแล้วนะเออไปแล้วนะ
อ้าว
เออหัวใจไปแล้วสองสามสี่เลย
ห้องไหนยังไม่ได้ปาโป่ง
โอ้ยกระทงใหญ่จัง
ห้องไหนยังไม่ได้เอ่ออนุบาลไหน
เงานเสร็จแล้วนะคะ
เออวันนี้มางานเลยนะลอยกระทงที่โรงเรียนนะครับ สนุกไหมครับ
ครับเสร็จแล้วนะคะ ที่โรงเรียนเสร็จแล้ววันนี้ภารกิจเดี๋ยวเราค่อยจะไปข้างลอยที่ข้างนอกกันต่อนะคะ
โอเค ที่เรียนเสร็จแล้วนะ ยี่ ค่ะ
เดี๋ยววันนี้จะไปไหน เดี๋ยวต้องรอดูกันนะคะ ว่าพี่พุฒิจะได้ไปลอยที่ไหนต่ออีก
โอเค
เก่งมากเลย เย่ไหนเด้อ เก่งมากครับ
เดี๋ยวพี่มามาอุ้มเร็วอุ้มหน่อย
เอาไม่เอาไม่เอา
อันนี้จะกินอย่างเดียวเลยครับ
ช่วยคนช่วยของแม่นะคะ วันนี้โอ้โห โอเค
หิวน้ำแล้วนะคะหิวน้ำแล้วนะคะ หิวน้ำแล้วนะคะ
เอาไม่เอาไม่เอา <laughs> อ่ะโอเคโอเคค่ะบ๊ายบาย
ไม่อยากให้อุ้มเลย บ๊ายบาย
เดี๋ยวเปลี่ยนชุดก่อน เปลี่ยนชุดนะ โอเคครับ
ไอ้ย่า
โอเค เอาเหอะพี่พิมพ์บ๊ายบายกันนะ
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายสนุกมากเล
เดี๋ยวตอนบ่ายเราไปลอยกันต่อนะ
ย
โอเค วันนี้เสร็จแล้วนะคะ โอเคค่ะ
โอ้โหน่ารักจริงๆเลยมาทำรูปหัวใจให้พี่หน่อยทำหัวใจให้หน่อยครับโอเค โอ้โหทำหัวใจด้วยน้องพิมทำหัวใจด้วยโอ้โห
เปลี่ยนชุดแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปงานลอยกระทงกัน้เย็นนี้เลยนะ
โอ
โอ้โห หล่อจังเลยครับ
เออ
ค่ะ
ก้าวปกติสิลูกก้าวปกติ
ค่ะ
แบบก้าวปกติ